สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Naiyana Wongkhamta วันนี้จะมานำเสนอการจักสานกระเบียนส่ายข้าวเหนียว ไปชมกันเลยค่ะ เอาบางสั่น
เออ แล้วก็เหลาอีกเด้อนะ
เล้าอีก
เออเหลาอีกเหลามันบางๆมันเกลี้ยงๆทรายเขามันยังเขาบ่ติด อันนั้นเขามันบ่ติด เหลามันเกลี้ยง
กระเบียนส่ายข้าวนี่ใช้เวลาทำนานไหมคะจริง
ใช้เวลา 3 มื้อพู้นนะ จั่งแล้ว